ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเกม Minecraft นะครับ ต่อกันใน part ที่สี่กันเลยดีกว่า ผมสัญญาไว้ครับ คลิปที่แล้วว่าจะมาลง dungeon ที่ลึกที่สุดครับ ผมจะมาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมได้เอาของกลับไปเก็บบ้านหมดแล้ว เห็นไหมครับ มีอยู่แค่นี้เอง จะมาลงกันเลย คลิปที่แล้วเราขุดไปนิดเดียว ขุดให้หมด จำทางกลับบ้านไม่ได้ เหลือไว้มั่ง โห ลึกจังเนี่ย ถ้ามันไม่มีก็จะขึ้นนะ ถ้ามันลงไปแล้วมันตื้นอ่ะ ผมก็จะขึ้น โอ้ย ไม่ใช่เล่น เริ่มหมดละ วางทางลงไป วางทางลงไป โอ้โหย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตามแล้ว ขึ้นได้อยู่ทางนี้ อือหือ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย แต่ขึ้นทำไมนั่นนะ เอ้า โอ้โห มีแค่เนี้ย ขึ้นขึ้น เอ้ย เอ้ย เห็ด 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 ไม่เอาดีกว่า ไป กลับ อยู่แค่เนี้ยลึก ดูเหมือน มองไกลๆเหมือนจะลึกอะ ขึ้นดีกว่า ขุดไปหมด ขุดไปหมด ยังไม่พังไว้ โอ้ยกระโดดขึ้นมาเอง รอดพ้น แต่ว่าข้างนอกนี่ น่าจะมืด เอ้ย ใกล้มืดแล้วเว้ย กลับ ขอกลับไปนอนบ้านก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยหาดันเจียนใหม่ กลับบ้านกลับบ้าน นี่ผมได้ปัก ทอดไว้ทั่วบ้านแล้วนะครับ เออ มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูครับ คือ รังเก็บของครับ ยัง ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ นี่ครับ นี่เป็นรังเก็บของนะครับ นี่ ไม่เสร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวทำไม่เสร็จ ในเร็วนี้ ตอนนี้ขอนอนก่อน น่ะ ผมจับไก่ไปแล้วตัวหนึ่งครับ มันก็เดินอยู่แค่นั้นนะ ออกไปแล้ว ช่างมัน นอนดีกว่า ไปไหนกันต่อดี ออกจากบ้านเหรอ ฆ่ามันทิ้งให้หมดเนี่ย ลองไปทางฝั่งนู้นบ้างนะครับ ทางนี้น่าจะมีเนาะ เฮ้ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล โห ต้นไม้เยอะ ไว้เก็บไว้ เผื่อได้ใช้ การปลูกแล้วปั๊มไปเรื่อยๆ หาดันเจี้ยนแถวนี้ลงเล่นกันไปก่อน มีไหม ไม่มีอ่ะ ต้องหาเหล็กเพิ่มให้ได้เยอะๆนะครับ อยู่ มีเหล็กแค่ไม่กี่อัน อยู่ไม่ได้ครับ เอา นี่นะ <coughs> จากนี้ก่อน ไม่มีแล้ว ฉะนั้นก็ขุดไม้กันก็ได้ครับ เล่นๆไป ไปนึกก่อนว่าจะไปทำอะไรดี ในระหว่างนี้ก็ขุดไม้กันเหมือนกัน อ๋อ ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร จะสร้าง นั่นให้เสร็จกันเลยดีกว่า เฮ้ย แล้วเจนนี้อย่าลงไปเลย เฮ้ย ลงไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ลึกนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแล้วเจนี้ก็ได้ครับ ลงเลย ยังไม่ต้องทำหรอกครับ อันนั้นอะ ตีขึ้นไปดิ อุ้ย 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 จะตายแล้ว เดี๋ยวเข้ามา อยากเข้ามา เกือบตาย โอ้ย เสียงลาวาข้างๆเลย เดี๋ยวขุดก่อน ที่พิกแอคมาใหม่เลย เดี๋ยวใช้แต่ก่อน ได้ได้ได้ แต่ที่เหลือขุดขึ้นเอง อือฮึ ขุดเหล็กเลย กินอาหารก่อน คุ้มคุ้ม เดี๋ยวเดินมาเจอทางนี้ก่อน โอ้โห มีข้างบนด้วย เอาไม่จะลงไหมเนี่ย เสียว อืม เหล็กไม่ใช่น้อยๆ หมดยัง หมดแล้ว ไป ลุย ตอนนี้น่าจะมีน้ำแล้ว ถ้าขุดไปก็น่าจะเจอ เปลืองท็อต ลงไปทางลาวากันดีฟ่า แล้วลาวาผมเป็นที่ที่ผมเกลียดที่สุดละ ปิดไปเลยดีฝ่าไหม ว่าในใจผมไม่แน่ก็ปิดนะ แต่ว่ามันจำเป็น การตายปิดไปเลย มีอะไรไหม ไม่มี นั่นไงเจอน้ำจริงๆด้วย อื้อหือ ไม่ได้มีนิดเดียวแล้วมั้ง แล้วเจนี้ไม่อยู่ใกล้จากบ้านครับ ขึ้นไปเดี๋ยวก็เจอ ไม่ต้องกลัวหลง ผมจำทางได้ เออ pickaxe ขี้เกียจขุด เก็บครับใหม่ด้วย ไม่มีโต๊ะครับ แต่ก็มีไม้อยู่ อ่าไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวนะจุดหนึ่ง อืม อย่าทิ้ง <coughs> ขุด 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 ไปอีก โอ้ฐานได้เยอะไปไหนเนี่ย โห ทะลุเลยแต่ไม่เอาเกลียดลงไปเอา ขุดไปหมดขุดไปหมด ที่เราเก็บไว้มันก็ได้ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน กูเบื่อทางแยก ค่อยกลับมาขุดแล้วกันทาง ขุดเหล็ก อืมเกือบลืม เจ็ดนาทีเนี่ย เจ็ดนาทีละ เดี๋ยวก็จะจบ ก็แต่ต้องรอดูไปเรื่อยๆ เผื่อมีของ ขุดไปขุดไป จริงๆ ขุดหมดชิ้นนี้แล้วผมอาจจะพักก่อนนะครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวมาก ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปต่อกันดี น่าจะมีอะไรอยู่ก็ดูไปพร้อมๆผมมันก็เลย จะปักถอยไปแค่ทางเดียวแล้วไม่เผื่อการหลง กดออกไปหมด ว่าแล้วแถวนี้มันต้องมีน้ำเก็บไป แถวนี้มันต้องมีแมงมุมแน่นอน มั่นใจได้ เนาะวนกลับมาเฉยเลย ไม่ วนกลับมาตรงนี้แล้วก็ ขอพักคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ